โอเค จัดไป ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันกับ Exciter Rider กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ครับก็ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ เนื่องจากมีคนขอเข้ามากันเยอะนะครับ ว่าให้ช่วยเปรียบเทียบนะครับ หรือให้ช่วยเลือกให้หน่อยนะครับว่าระหว่าง Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กับ Click หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะครับ จะเลือกตัวไหนดีนะครับ หรือว่าคันไหนนะครับที่คุ้มค่าและก็น่าซื้อที่สุดนั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองมาเปรียบเทียบกันแบบหมัดต่อหมัดเลยแล้วกันครับว่าระหว่างสองคันนี้นะครับคันไหนเนี่ยมีจุดเด่นจุดด้อยนะครับมากกว่ากันนะครับ โดยการเปรียบเทียบของผมนะครับ ผมนะครับจะเปรียบเทียบทั้ง ยี่สิบ จุดนะครับที่รถคันนี้แตกต่างกันนะครับ แล้วก็จะดูนะครับว่าไอ้ยี่สิบ จุดนั้นนะครับใครจะเหนือกว่าใครนะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะครับ ผมก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าการเปรียบเทียบนะครับ มุมมองนะครับ หรือว่าคำวิจารณ์อะไรต่างๆเนี่ยในคลิปนี้นะครับ มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ กรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับ ก็มาเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ เย้ หากชอบอย่าลืมกดไลค์และอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตามช่อง Exciter Rider คนนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ จุดที่หนึ่งนะครับก็คือเรื่องของโฉมนั่นเองครับ โดยโฉมของ Aerox ครับ ปีแรกที่ออกมาก็คือปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ส่วน Click หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะครับ ปีแรกที่ออกมาก็คือปี สองพันสิบแปด นะครับ ในข้อนี้ครับ Click ชนะไปนะครับ ถือเป็นรถที่โฉมใหม่กว่านะครับ จุดที่สองครับเรื่องของสีนะครับสำหรับ Aerox นะครับ จะมีสีให้เลือกถึง หก เฉดสีด้วยกันนะครับ แต่สำหรับ Click หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะครับ จะมีอยู่แค่ สอง สีให้เลือกเท่านั้นนะครับ ในข้อนี้ครับ Aerox ชนะไปนะครับ เพราะว่ามีสีให้เลือกเนี่ยเยอะกว่านะครับ จุดที่สามก็คือทางเลือกนะครับ โดย Yamaha Aerox นะครับ เพื่อนๆเนี่ยจะสามารถเลือกได้ถึง สาม ทางเลือกด้วยกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง นะครับ รุ่น Standard นะครับ สอง รุ่น R Version นะครับ ส่วน สาม นะครับ รุ่น เอ บี เอส Version นะครับ แต่สำหรับ Honda Click หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะครับ เพื่อนๆเนี่ยจะมีตัวเลือกเพียงแค่ หนึ่ง ตัวเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือรุ่น Standard ของ Click หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นั่นเองนะครับ ซึ่งในข้อนี้นะครับ Aerox ชนะไปนะครับ เพราะว่ามีตัวเลือกให้คนซื้อเนี่ยตัดสินใจได้ถึง สาม ตัวเลือกด้วยกันนะครับ ว่าจะเอาแบบไหนนะครับ จุดที่สี่นะครับ เรื่องของปริมาตรกระบอกสูบจริงครับสำหรับ Aerox นะครับ จะมีปริมาตรกระบอกสูบจริงก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี นะครับ ส่วน Honda Click นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ จะมีปริมาตรกระบอกสูบจริงอยู่ที่ หนึ่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดสาม ซีซี เท่านั้นนะครับ ในข้อนี้ Aerox ชนะไปนะครับ เพราะว่ามี ซี ซี มากกว่าถึงเกือบ หก ซีซี ด้วยกันนะครับ จุดที่ ห้า นะครับ เรื่องของขนาดลูกสูบนะครับ กับความยาวช่วงชักนะครับ โดย Aerox นะครับ จะมีขนาดลูกสูบคือ ห้าสิบแปด มิลลิเมตรนะครับ ช่วงชักก็คือ ห้าสิบแปดจุดเจ็ด มิลลิเมตร ส่วน Click หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะครับ จะมีขนาดลูกสูบก็คือ ห้าสิบเจ็ดจุดสาม มิลลิเมตร และความยาวช่วงชักก็คือ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตร ในข้อนี้ครับ Aerox ชนะไปนะครับ เพราะว่ามีขนาดลูกสูบนะครับ กับช่วงชักเนี่ยกว้างกว่าแล้วก็ยาวกว่าเนี่ยเกือบ หนึ่ง มิลลิเมตรเลยนะครับ ในทุกๆด้าน จุดที่ หก นะครับ เรื่องของวาล์วนะครับ Aerox นะครับ เป็นแบบ Single Overhead Camshaft นะครับ มี สี่ วาล์วต่อสูบ และยังพ่วงมาด้วยนะครับ ระบบวาล์วแปรผันแบบ วี วี เอ ส่วน Honda Click นะครับ ระบบวาล์วเป็นแบบ Single Overhead Camshaft นะครับ มีเพียง สอง วาล์วต่อสูบเท่านั้นนะครับ ในจุดนี้นะครับ Aerox ชนะไปอีกเหมือนเคยนะครับ เพราะว่ามีวาล์วมากถึง สี่ วาล์วนะครับ แล้วก็ยังมีวาล์วแปรผันแบบ วี วี เอ เนี่ยติดมาให้ด้วยนะครับ จุดที่ เจ็ด นะครับ เรื่องของระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ในจุดนี้นะครับ เสมอกันครับ เพราะว่าเป็นรถหัวฉีดทั้งคู่นะครับ ของ Yamaha นะครับก็จะเป็น Blue Core นะครับ ส่วน Honda นะครับก็จะเป็น พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะครับ ข้อนี้เลยให้เสมอกันนะครับ จุดที่ แปด นะครับ เรื่องของพละกำลังนั่นเองนะครับ โดย Aerox นะครับ จะมีแรงม้ามากสูงสุดคือ สิบห้า แรงม้านะครับ ที่ แปดพัน รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดก็คือ สิบสี่จุดสี่ นิวตันเมตรนะครับ ที่ หกพัน รอบต่อนาที ส่วน Honda Click นะครับ จะมีแรงม้าสูงสุดก็คือ สิบสาม แรงม้านะครับ ที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดนะครับก็คือ สิบสามจุดสี่ นิวตันเมตรนะครับ ที่ ห้าพัน รอบต่อนาที โดยข้อนี้นะครับ Aerox ชนะไปนะครับ เพราะว่ามีแรงม้านะครับ มากกว่าถึง สอง ตัวด้วยกันนะครับ แล้วก็ยังมาในรอบที่ไวกว่าเร็วกว่านะครับ แล้วก็แรงบิดนะครับ มีมากกว่าถึง หนึ่ง นิวตันเมตรนะครับ แต่ว่ารอบเนี่ยอาจจะมาช้ากว่านะครับ จุดที่ เก้า นะครับ เรื่องของความเร็ว top speed นะครับ Aerox นะครับ จะมี top speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครตัวเบาๆหน่อยนะครับ ก็อาจจะขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยก็เป็นได้นะครับ ส่วน Honda Click นะครับ จะสามารถทำความเร็ว top speed ได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ หรือถ้าใครเกิดว่าน้ำหนักตัวเบาๆนะครับ ก็อาจจะขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เป็นได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งในข้อนี้ครับผมให้เสมอกันนะครับ เพราะว่าความเร็วปลายนะครับ ไม่ได้ทิ้งกันมากนะครับ อาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยครับ เพราะว่าขึ้นอยู่กับน้ำหนักของคนขี่ด้วยนะครับ จุดที่ สิบ นะครับ เรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับสำหรับ Aerox นะครับ อัตราการกินน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ จะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ส่วน Honda Click นะครับ จะมีอัตราการกินน้ำมันอยู่ที่ สี่สิบหกจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ในข้อนี้ครับ Honda Click ชนะไปนะครับ เพราะว่าประหยัดน้ำมันมากกว่าถึง ห้าจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ซึ่งก็ไม่แปลกอะไรครับ เพราะว่า Aerox นะครับ เครื่องใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ล้อเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่กว่านะครับ รวมถึงน้ำหนักตัวรถด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้มีอัตราสิ้นเปลืองพลังงานเนี่ยมากกว่าเล็กน้อยนะครับ จุดที่ สิบเอ็ด นะครับ เรื่องของความจุของถังน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเองนะครับสำหรับ Aerox นะครับ ความจุของถังน้ำมันเชื้อเพลิงครับ จะสามารถจุได้ถึง สี่จุดหก ลิตรนะครับ และของคลิกนะครับ จะมีความจุถังน้ำมันก็คือ ห้าจุดห้า ลิตรนะครับ ในหัวข้อนี้ครับ Honda Click ชนะไปนะครับ เพราะว่าสามารถจุน้ำมันเชื้อเพลิงได้มากกว่าถึง ศูนย์จุดเก้า ลิตรนะครับ ในจุดที่ สิบสอง นะครับ เรื่องของล้อและยางนะครับ โดยล้อของทั้งคู่นะครับ จะเป็นล้อแม็กขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับ ส่วนขนาดยางนะครับ Aerox นะครับ ยางหน้านะครับ หนึ่งร้อยสิบทับแปดสิบ นะครับ ส่วนยางหลังนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบทับหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ และก็ของคลิกนะครับ ล้อหน้าคือ เก้าสิบทับแปดสิบ ส่วนล้อหลังนะครับก็คือ หนึ่งร้อยทับแปดสิบ นะครับ ชนิดยางเป็นแบบ tubeless ทั้งคู่นะครับ โดยในข้อนี้นะครับ Yamaha Aerox นะครับ เป็นผู้ชนะไปนะครับ เพราะว่าใส่ยางใหญ่กว่า ล้อใหญ่กว่านะครับ จุดที่ สิบสาม นะครับ เรื่องของระบบเบรกนะครับ โดยระบบเบรกของทั้งคู่นะครับ จะเป็นเหมือนกันก็คือ หน้าดิสหลังดรัมนะครับ แต่จะมีจุดแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ถ้าเป็น Aerox นะครับ จานดิสหน้านะครับ จะมีขนาดใหญ่ถึง สองร้อยสามสิบ มิลนะครับ ส่วนจานเบรกของคลิกนะครับ จะมีขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลเท่านั้นนะครับ ในข้อนี้ครับผมให้ Aerox ชนะไปนะครับ เพราะว่าใส่จานดิสหน้าใหญ่กว่าคลิกนะครับ ถึง สี่สิบ มิลเลยนะครับ ต่อมาครับเรื่องระบบการสะเทือนนะครับ โดยระบบการสะเทือนของทั้งคู่นะครับ โช้คหน้านะครับจะเป็นแบบ telescopic นะครับ ส่วนที่แตกต่างกันก็คือเรื่องของโช้คหลังนะครับสำหรับ Aerox นะครับจะเป็นแบบ coil over คู่นะครับ ส่วน Click i นะครับจะเป็น coil over เดี่ยวนะครับ ในข้อนี้ครับผมให้ Aerox ชนะไปนะครับ เพราะว่าเป็น coil over คู่นะครับ จุดที่ สิบห้า นะครับ เรื่องของ U-Box นั่นเองนะครับสำหรับ U-Box ของ Aerox นะครับ จะมีขนาดใหญ่ถึง ยี่สิบห้า ลิตรนะครับ ส่วนของคลิกนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ ปริมาตรยังไม่ทราบข้อมูลนะครับ แต่ว่าดูจากรูปแล้วนะครับ จะมีความใหญ่เพียงแค่ครึ่งเดียวของ Aerox เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ข้อนี้ Aerox ชนะไปนะครับ จุดที่ สิบหก นะครับ เรื่องของน้ำหนักของตัวรถนะครับ โดยน้ำหนักของ Aerox นะครับ จะมีน้ำหนักอยู่ สาม ประเภทด้วยกันก็คือ หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด และก็ หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลกรัมนะครับ ขึ้นอยู่กับเวอร์ชันที่เพื่อนๆชอบนะครับ ถ้าเป็นเบาสุดก็คือรุ่น Standard นะครับ ส่วนหนักสุดก็คือ เอ บี เอส เวอร์ชันนะครับ ส่วนน้ำหนักของ Click หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะครับ จะมีน้ำหนักอยู่แค่ หนึ่งร้อยสิบสอง กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ ซึ่งในข้อนี้ครับ Honda Click หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ ชนะไปนะครับ จุดที่ สิบเจ็ด นะครับ ความพิเศษของตัวรถนะครับ ก็คือในตัวรถเนี่ยนะครับ มีออปชันอะไรพิเศษบ้างนะครับ โดยการเปรียบเทียบของออปชันนะครับ ก็มีดังนี้นะครับ ไฟ แอล อี ดี นะครับ มีทั้งคู่นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอลทั้งคู่นะครับ Smart Key นะครับ คลิกมีติดรถมาให้เลยนะครับ ส่วน Aerox นะครับ ถ้าเป็นแบบ Standard แล้วก็ R version นะครับ จะไม่มีมาให้ครับ จะมีแค่ เอ บี เอส เวอร์ชันเท่านั้นนะครับ ต่อมาครับเรื่องของช่องต่อไฟเพิ่มนะครับ หรือที่เรียกกันก็คือช่องที่จุดบุหรี่นะครับ Aerox นะครับมีมาให้นะครับ ส่วนคลิกนะครับไม่มีครับ และต่อมาครับเรื่องระบบวาล์วแปรผันนะครับ Aerox นะครับมีอยู่แล้วครับ วี วี เอ ครับ ส่วนคลิกนะครับไม่มีครับ และต่อมาคือระบบดับเครื่องอัตโนมัตินะครับ เมื่อจอดติดไฟแดงนะครับ Aerox นะครับ ถ้าเป็นรุ่น Standard กับ R version นะครับ จะไม่มีนะครับ จะมีก็คือรุ่น เอ บี เอส version เท่านั้นนะครับ ที่มีมาให้ ส่วน Honda Click นะครับ มีติดรถมาให้เลยนะครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับ ระบบสตาร์ทแบบพิเศษนะครับ ก็คือแบบไม่มีไดสตาร์ทนะครับ ทั้ง สอง ตัวนี้นะครับ มีเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นใน Yamaha นะครับ ก็จะเป็น Smart Motor Generator นะครับ ถ้าเป็น Honda นะครับ ก็จะเป็น Alternator Starter นะครับ และสำหรับในจุดที่ สิบเจ็ด นี้นะครับ เรื่องของความพิเศษของตัวรถนะครับ ผมให้เสมอกันทั้งคู่กันแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าฟังฟังดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น Aerox นะครับ จะเหมือนมีทุกข้อเลยครับ แต่ว่ามันจะมีทุกข้อได้ก็ต่อเมื่อเป็นแบบ เอ บี เอส version เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นแบบ Standard version นะครับ หรือว่า R version นะครับ จะถูกตัดไป สอง ข้อนะครับ เหมือนกับคลิกเลยนะครับ คลิกเนี่ย ถ้าเป็นเปรียบเทียบกับของ Aerox นะครับ ก็จะหายไป สอง ข้อเช่นเดียวกันนะครับ ผมก็เลยขอให้มันเสมอทั้งคู่แล้วกันครับ เผื่อว่าใครจะเลือก Aerox เนี่ยเป็นแบบตัว Standard อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าใครเลือกเป็น เอ บี เอส version นะครับ ก็บวกคะแนนไปเลยครับว่าชนะเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมีครบทุกข้อนะครับ แต่นี่คือผมให้เสมอกันเท่านั้นนะครับ จุดที่ สิบแปด ครับ ในเรื่องของการตกแต่งและก็ modify ภายนอกนะครับ เรื่องการตกแต่ง modify ภายนอกนะครับ อันนี้ผมให้ Aerox นะครับชนะไปนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่นำไปตกแต่งนะครับ modify ออกมาเนี่ยได้หลายแบบหลายสไตล์เลยครับ จะแต่งเป็นสายแว้นก็ได้ครับ หรือว่าตกแต่งออกมาเป็นแบบ Big Scooter เลย หรือว่า big bike เลยก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีอะไรให้เลือกแต่งเนี่ยค่อนข้างที่จะหลากหลาย แล้วก็เยอะแยะมากกว่าคลิกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคืออะไรพวกตกแต่งเนี่ยมันหาซื้อค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ตามร้านแต่งรถทั่วไปก็มีนะครับ search หาในอินเทอร์เน็ตก็มีนะครับ และในทางกลับกันครับคลิก หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะครับ ถามว่าเรื่องของการตกแต่งเนี่ยมันตกแต่งได้เยอะไหมก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่ว่ายังไม่เท่ากับ Aerox นะครับ ส่วนเรื่องของแต่งนะครับก็หาซื้อเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับ ทั้งร้านค้าทั่วไปนะครับกับในอินเทอร์เน็ตเนี่ยอาจจะต้องควานหากันเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่ใช่ถึงกับหาไม่เจอเลยครับ ต้องควานหากันเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ของแต่งนะครับที่เป็นอ่าเฉพาะเจาะจงของตัวของมันเลยเนี่ยครับ มันยังไม่ค่อยหลากหลายสักเท่าไหร่นะครับ มันก็เลยด้อยกว่า Aerox ตรงนี้นะครับ ในข้อนี้ผมก็เลยให้ Aerox เนี่ยชนะไปนะครับ เพราะว่ามันตกแต่งได้เยอะกว่าอะไรได้เยอะกว่านะครับ จุดที่ สิบเก้า นะครับ เรื่องของการ modify เครื่องยนต์นั่นเองนะครับ เรื่องของการ modify เครื่องยนต์นะครับ อันนี้ผมให้ Aerox ชนะไปอีกเหมือนเคยนะครับ สาเหตุที่ทำให้ Aerox นะครับชนะไปนะครับ เพราะว่าทุนเดิมนะครับของ Aerox นะครับ มันมาเนี่ยมันเครื่องใหญ่อยู่แล้วนะครับ มีถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซีนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญเลยคือมันเป็นรถ สี่ วาล์วนะครับ ซึ่งสายแต่งรถก็คงจะรู้กันดีนะครับว่า สอง วาล์วกับ สี่ วาล์วเนี่ยอะไรจะดีกว่ากันนะครับ ในแง่ของการแต่งรถนะครับ และก็ข้อได้เปรียบอีกหนึ่งอย่างเลยก็คือเรื่องของวาล์วแปรผันนั่นเองนะครับ ข้อดีของวาล์วแปรผันนะครับ มันก็เหมือนเรามีแคมสองตัวนั่นเองนะครับ ถ้ายกตัวอย่างเลยคือแคมตัวที่หนึ่งนะครับ เราเอาไว้ช่วงต้นนะครับ แต่งช่วงต้นนะครับ ส่วนแคมตัวที่สองเนี่ยนะครับ หรือตอนที่วาล์ว วี วี เอ เนี่ยมันทำงานครับ เราก็สามารถไปแต่งในเรื่องขององศา overlap เนี่ยได้เพิ่มเติมอีกนะครับ แต่ถ้าเป็น Single Overhead Camshaft แบบไม่มีวาล์วแปรผันนะครับ คุณก็มีแค่ตัวเลือกเดียวนะครับ ก็คือคุณจะเอากำลังต้นหรือกำลังปลายนะครับ ถ้าคุณเอากำลังปลายครับ ต้นก็อืดนะครับ ถ้าคุณเอาต้นปลายก็อืดนะครับ คุณไม่สามารถแต่งว่าเอาทั้งกำลังต้นแล้วก็กำลังปลายได้นะครับ ในแคมแคมเดียวนะครับ แต่ถ้าใส่ วี วี เอ นะครับ มันก็เหมือนมี สอง แคมใน หนึ่ง ตัวนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายจุดนะครับที่เครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ของ Yamaha นะครับ ยังได้เปรียบอยู่อีกหลายข้อเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับผมเลยให้ Aerox นะครับชนะไปนะครับ เพราะว่าการ modify ปรับแต่งเนี่ยมันจะทำได้ค่อนข้างที่จะเยอะกว่าแล้วก็กว้างกว่านะครับ และก็จุดเปรียบเทียบสุดท้ายของเรานะครับ ก็คือในเรื่องของราคานั่นเองนะครับสำหรับราคาของ Yamaha Aerox นะครับ จะมีให้เลือกกัน สาม ราคาก็คือ หกหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท ในเวอร์ชัน Standard หกหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท ในรุ่น R เวอร์ชันและ เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ในรุ่น เอ บี เอส เวอร์ชันและสำหรับ Honda Click หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะครับ จะมีราคาเดียวก็คือ หกหมื่นเจ็ดร้อย บาทนะครับสำหรับในข้อนี้ครับ เป็นที่แน่นอนอยู่แล้วครับว่าต้อง Honda Click นะครับที่ชนะไปครับ เพราะว่าราคาเนี่ยถูกกว่าอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาสรุปคะแนนโดยรวมให้ฟังกันครับว่าใครได้ไปกี่คะแนนครับสำหรับ Honda Click หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะครับ จะมีจุดที่เหนือกว่า Yamaha Aerox เนี่ย ห้า จุดด้วยกันเองนะครับ ก็ได้ไป ห้า คะแนนนะครับ เพราะว่ามีแค่ ห้า จุดนะครับ ส่วน Yamaha Aerox ของเรานะครับ จะมีจุดที่เด่นกว่าเหนือกว่า Honda Click หนึ่งห้าศูนย์ ไอ นะครับ ถึง สิบสอง จุดเลยนะครับ ก็ได้ไปถึง สิบสอง คะแนนเลยนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับผมก็มาเปรียบเทียบเนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับชมรับฟังกันแล้วนะครับว่ามันมีข้อแตกต่างอะไรกันบ้างนะครับ ซึ่งผลคะแนนที่ออกมานะครับก็เป็นที่แน่ชัดนะครับว่า Yamaha Aerox นะครับเป็นรถที่คุ้มค่าและก็น่าซื้อที่สุดในคลิปนี้นั่นเองนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเปรียบเทียบนะครับระหว่าง Yamaha Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับกับ Click หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะครับว่าตัวไหนเนี่ยจะคุ้มค่าและก็น่าซื้อมากกว่ากันนั่นเองนะครับ ซึ่งการเปรียบเทียบนะครับก็เป็นการเปรียบเทียบอ่าสไตล์ของผมนะครับว่าเวลาผมเนี่ยจะดูรถนะครับเวลาจะซื้อรถเนี่ยผมดูอะไรบ้าง ผมเปรียบเทียบอะไรกันบ้างครับก่อนที่จะซื้อรถหนึ่งคันนั่นเองนะครับว่าคันไหนคุ้มไม่คุ้มครับน่าซื้อไม่น่าซื้อนะครับแล้วก็เสริมเรื่องของราคาอีกนิดนึงนะครับเพราะมีหลายคนนะครับชอบเปรียบเทียบในเรื่องของราคากับอ่าเรื่องของตัวรถนะครับอย่างเช่นนะครับคลิกนะครับ หกหมื่นเจ็ดร้อย บาทครับกับถ้ากั้นใจนะครับเก็บเงินซื้อ Aerox นะครับในราคาเอาแบบ standard นะครับ หกหมื่ มื่นห้าพันสี่ร้อย บาทเนี่ยราคาต่างกันแค่ ห้าพัน บาทนะครับควรจะซื้อคันไหนดีนั่นเองนะครับมีหลายคนเนี่ยชอบถามผมอย่างเงี้ยประจำเลยนะครับผมก็จะตอบว่าผมไม่มีอำนาจใดๆนะครับที่จะไปตัดสินใจเนี่ยแทนเพื่อนๆได้นะครับว่าจะต้องซื้อคลิก หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะครับหรือว่า Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับเพราะว่าเงินของเพื่อนๆนะครับมันก็เป็นสิทธิ์ของเพื่อนๆเท่านั้นนะครับผมไม่อาจจะตัดสินใจได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าถามในมุมมองของผมนะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองคิดนะครับว่าข้อแตกต่างระหว่างเงิน ห้าพัน บาทนะครับกับสิ่งที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้มาคืออะไรนะครับถ้าอย่างคลิกเนี่ยเพื่อนๆจะซื้อได้ในราคาถูกกว่า ห้าพัน บาทใช่ไหมครับและเพื่อนๆเนี่ยก็จะได้รถที่เหนือกว่าคู่แข่งเนี่ยห้าจุดด้วยกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับกั้นใจนะครับเก็บเงินอีก ห้าพัน บาทนะครับเพื่อซื้อ Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ครับเพื่อนๆเนี่ยก็จะได้รถที่เหนือกว่าเพิ่มมาอีก สิบสอง จุดนะครับเพื่อนๆก็ลองกลับไปคิดแล้วกันครับว่าเราจะยอมเสียเงินไหมครับกับความพิเศษอีก สิบสอง จุดนะครับในราคา ห้าพัน บาทนั่นเองนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆถามผมนะครับว่าการเสียเงิน ห้าพัน บาทเนี่ยมันคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับผมก็คิดว่าแค่ได้เครื่องใหญ่กว่านะครับ ห้าซีซี นะครับกับเป็นรถสี่วาล์วนะครับแล้วก็มีวาล์วแปรผันอีกด้วยนะครับแล้วก็แถมยังได้ล้อใหญ่อีกด้วยนะครับแค่นี้ผมก็ว่าคุ้มแล้วนะครับกับเงิน ห้าพัน บาทนะครับที่จะต้องเสียไปนั่นเองนะครับอันนี้คือในมุมมองผมเท่านั้นนะครับส่วนใครจะมองยังไงก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับอันนี้เพราะว่าในคลิปนี้นะครับความคิดเห็นของผมล้วนๆเลยนั่นเองนะครับ และก็ก่อนที่จะจากกันไปนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนครับที่มีความคิดเห็นนะครับเกี่ยวเรื่องของรถสองคันนี้ครับ Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับหรือว่า Click หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยคิดยังไงกันบ้างครับสำหรับรถสองคันนี้ครับคันไหนน่าซื้อนะครับคันไหนไม่น่าซื้อนะครับหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยกำลังขี่รถรุ่นไหนนะครับในสองรุ่นนี้อยู่ก็สามารถพิมพ์มาบอกได้นะครับว่ารุ่นเนี้ยขี่เป็นยังไงครับขี่ดีไหมอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครมีไอเดียนะครับหรือว่าอยากจะให้ผมเนี่ยเอารถรุ่นอะไรมาเปรียบเทียบกับรถรุ่นอะไรนะครับก็อย่าลืมนะครับพิมพ์มาบอกตรงแสดงความคิดเห็นด้านล่างใต้คลิปได้นั่นเองนะครับและสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปของผมที่ทำมาเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนี่ยของผมด้วยนะครับและถ้าหากว่าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปที่ผมทำมาเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆของเพื่อนๆอีกทีนึงนะครับหรือว่าเพื่อนๆมีเพื่อนๆคนไหนครับที่กำลังดูดูรถสองคันนี้อยู่นะครับที่อยากจะซื้อนะครับและเขากำลังจะตัดสินใจอยู่นะครับก็ลองส่งคลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของเพื่อนๆเนี่ยได้รับชมรับฟังกันนะครับเผื่อเขาจะเอาไปประกอบการตัดสินใจซื้อของเขาเนี่ยอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับสิ่งที่คุณแชร์ไปให้เพื่อนเนี่ยอาจจะเป็นประโยชน์ต่อเขาก็ได้นั่นเองนะครับและก็สุดท้ายท้ายที่สุดนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนครับที่กำลังดูช่องผมใหม่ๆครับแล้วก็อยากจะติดตามช่องของผมต่อนะครับดูซิว่าคลิปต่อไปเนี่ยผมจะเอารถรุ่นอะไรนะครับมาเปรียบเทียบกันนะครับก็อย่าลืมนะครับกดปุ่ม subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับและก็ที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของข้อที่เป็นทั้งหมดด้วยนั่นเองนะครับเพราะเวลาผมอัพคลิปมาใหม่ๆนะครับมันจะไปแจ้งเตือนเพื่อนๆเนี่ยทันทีเลยนั่นเองนะครับก็ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากนะครับ